สวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะครับนี่ก็ผมคุณอับดุลลาฮิมกันในช่องบัง 303 Gamer นะครับก็วันนี้ผมจะมาทำตามคำของท่านผู้ชมคนหนึ่งนะครับก็มีท่านผู้ชมคนหนึงเนี่ยขอมาว่านะครับสามารถแบบเวลาประมาณว่าแบบฆ่าคนแล้วครับแล้วทับ TP ไปที่อื่นทับ TP ที่ผมหมายถึงก็คือแบบ teleport ไปที่อื่นหรือว่า warp ไปนะหลังจากเวลาฆ่าเสร็จนะครับก็พูดง่ายๆก็คือแบบ เวลาฆ่าปุ๊บแล้วย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับนั่นแหละซึ่งพูดง่ายๆเนี่ยเวลาพูดอย่างเงี้ยครับมันก็จะใกล้เคียงกับพวกระบบ Victory นะครับหรือว่าระบบcommand win หรือ command Victory นั่นเองซึ่งพูดง่ายๆคือวันนี้ผมจะมาสอนทำ command win หรือ command Victory นั่นเองนะครับก็คือแบบเวลาชนะนะครับก็จะมีคำว่า Victory ขึ้น แล้วก็TP ไปที่อื่นนะครับไปตรงที่จุด spawn ตรงไหนที่คุณต้องการได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาสอนกันเลยนะครับขั้นแรกก็กด play ไปนะครับก็จะมาสอนตั้งแต่ตั้งค่า world เลยนะครับ โอเคก็กด new create new นะฮะ create new world โอเคนะครับแป๊บนึงนะครับ เครื่องผมมันจะเข้าหน้านี่เป็นช้านิดนึง โอ้โหนี่เข้าละ ผมจะปรับเป็น creative นะครับ creative creative แล้วก็ปรับเป็นแบบโล่งแล้วกันนะ เพื่อมันจะได้ง่ายการสอนนะครับ แล้วก็ โชว์พิกัดนะครับ ตรงนี้จำเป็นนะ โชว์พิกัดตรงนี้นะครับ เห็นปะ นี่ตรงนี้ กดเปิดไปนะครับ เฮ้ย เปิดดิ ปิดทำไม โอเค ส่วนตรงนี้ ตายแล้วเกิดเลยนะ ตายแล้วเกิดเลยคือไง ปกติเวลาตายเนี่ย มันจะมีคำขึ้นว่า spawn กลับไปที่เมนูใช่ไหม ผมก็จำไม่ได้มันเขียนอะไรบ้าง ถ้าคุณไม่เปิด ถ้าคุณเปิด คุณตายปุ๊บคุณจะเกิดเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย ซึ่งผมจะเปิดนะเพราะว่าตายปุ๊บจะได้เกิดเลย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอันจำเป็นนะครับ ก็คือ mob spawning กับ mob generating นะครับ ผมไม่รู้อ่านถูกไหมนะ เนี่ย mob spawning ตรงนี้ต้องปิด อันนี้ผมกดปิดเปิดปิดเปิดปิดอยู่ตรงนั้น เออ ตรงนี้ปกติมันเปิด ปิดสองอันเลยนะครับแบบนี้ ปิดสองอันเลยนะ mob spawning กับ mob generate อะไรสักอย่างเออนั่นแหละสองอันนี้ปิดนะครับ แล้วก็กด create ไปได้เลย อ่ะ โอเค แล้วก็ ตัดไปเพียงตอนเข้านะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันเข้าแป๊บนึง ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ ใกล้เข้าแล้วมั้ง รอแป๊บนึงนะครับ โอเคเข้าแล้วนะครับ สังเกตว่าเวลาเข้ามาเนี่ยจะไม่เห็นม็อบแม้แต่ตัวเดียวนะเพราะเราปิด mob spawn กับ mob generate เอาไว้นะครับ มันก็จะไม่เห็นม็อบอะไรเลยนะครับ ก็ ปิดไว้อย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็ให้คุณนะไปสร้างเป็นห้อง PVP สักห้องหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบห้องใหญ่หน่อยหรือห้องเล็กหรือยังไงก็ได้นะ แต่ต้องสร้างเป็นห้องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอสร้างก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปอีกทีตอนสร้างเสร็จนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้ผมก็ได้สร้างเป็นห้องเล็ก ๆ ประมาณหนึ่งนะครับ ไว้ใช้สำหรับการ PVP ในครั้งนี้นะครับ ก็ ทำวงจรนาว Victory หรือว่า Command Win นั่นเองนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องกันนะว่าเป็นยังไง ในห้องก็คือมันเป็นห้องปกติเอาง่ายๆคือมันเป็นห้องทั่วๆไปแล้วก็เข้ามาสร้างเป็นห้องแล้วก็อย่าลืมแปะฟงแปะไฟด้วยนะครับเดี๋ยวมืดจัด มืด โอเค ถ้าประมาณนี้ก็พอละสว่างพอแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวผมออกไปข้างนอกอ่ะเดี๋ยวผมขอแปะไฟเพิ่มเติมนิดนึงนะครับโอเคนะผมก็แปะไฟเพิ่มเติมไปแล้วโอเคก็น่าจะพอแล้วนะฮะก็สร้างเป็นห้องประมาณนี้ก่อนหนึ่งห้องนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเสก command block กันนะครับ โอเคก็พิมพ์ตามผมนะครับทับ give เว้นวรรค @p เว้นวรรค command-block แบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ พิมพ์นี้เลยก็กดเสกมานะครับปุ๊บมันก็จะได้เป็น command block มานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันต่อโอเคนะครับเราก็มาวาง command block กันต่อนะฮะก็กดย่อวาง command block นะครับ เดี๋ยวไปวางข้างบนดีกว่านะข้างล่างมันเกะกะมาวางบนหลังคาโรง PVP ดีกว่า โอเคก็ เรียกว่าโรง PVP แม่งแม่งไหม <laughs> เฮ้ยช่างมันเถอะก็กดว่า กดย่อนะครับแล้วก็วางนิดนึง2 3 4นะครับวาง4 command แบบนี้นะฮะ ครับต้องวางให้เป็นหน้าตาแบบนี้ด้วยนะครับโอเคก็ พอวางนี้เสร็จก็ลงมาข้างล่างนะครับมาตรงไหนก็ได้ของห้อง PVP ของเราแล้วก็ ผมเอาไปตรงนี้แล้วกันนะครับก็ <coughs> กด วางนะนับ1 2 3แล้วเราก็ แบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็กดย่อนะครับนี้แล้วก็วาง1 2 3แบบนี้นะครับ วาง command เป็นหน้าตาประมาณนี้นะอันนี้จะเป็นวงจรที่เราจะ TP เข้าไปข้างในนะฮะ แบบหมายว่า TP เข้ามาในโรง PVP ของเรานะ โอเคก็เดี๋ยวผมปิด ประมาณนี้ เหมือนอันนี้เป็นจุดแบบกดตุ่มสตาร์ทนะครับตัวนี้ ใช้ command 3อันนะโอเคก็วางประมาณนี้ไปก่อนหลังจากนั้นนะครับก็ให้คุณไปที่ command นี้นะครับ ไป command 4อันครับอันบนที่อยู่บนหลังคานะครับแล้วก็กดไปที่ command แรกนะครับ ก็พิมพ์ตามผมนะฮะ พิมพ์ ทับ kill เว้นวรรค @e วงเล็บเปิด type เท่ากับ xp ขีด orb วงเล็บปิดนะครับประมาณนี้ พิมพ์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ออกมาตั้งค่าเป็น repeat นะครับสีม่วง command สีม่วงอันเดียวตั้งค่าแค่ repeat อย่างเดียวนะฮะประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมเว้นที่ไว้ด้านหน้าอันนึงด้วยนะ โอเคต่อไปก็ command 2นะเป็น command title นะครับทับ title เว้นวรรค @p เว้นวรรค title ผมขอทวนนิดนึงนะครับทับ title เว้นวรรค @p เว้นวรรค title ประมาณนี้นะครับแล้วก็เว้นวรรค คือเราจะเขียนว่า Victory เข้าแบบนี้เลยก็ได้นะครับแต่พอดีว่าผมเนี่ยมีตัวอักษรสีนะผมก็จะใส่สีเข้าไปด้วย นี่นะครับก็นี่ใส่สีเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ใส่เลข6เข้าไปนะครับมันก็จะกลายเป็นตัวอักษรสีแต่คุณไม่ต้องใส่สีก็ได้นะเขียนเป็นคำว่า Victory เฉยๆก็ได้นะครับก็ผมมีตัวอักษรสีนะก็เลยใส่ไปต่อไปก็ปรับเป็นchain แล้วก็อันนี้เป็นตัว C นำหน้านะเห็นปะอันที่2ให้เป็นตัว C นำหน้าอย่างนี้แล้วก็อันสุดท้ายเป็น always active นะครับ ก็ตั้งค่าตามนี้ แค่นี้นะครับ ต่อไปก็ให้คุณ command ที่3นะครับใส่คำสั่งไปว่า ใช้แค่3 command นี่หว่าผมผิดนะโอเคแล้วก็3 command ป่ะผมขอนึกแป๊บนึงนะใช่ครับ3 command แล้วก็ ใส่ไปอันนี้เป็นคำสั่ง set block นะครับอย่าเพิ่งใส่โอเคเราใส่ไปแค่2อันก่อนนะครับหลังจากนั้น เวลาคุณใส่ไป2อันแล้วเนี่ยก็ให้คุณไปดู command 3อันที่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวผมเอาตุ่มกดย่อมาป้ายใส่ป้ายด้วย ตุ่มมา ป้ายแล้วก็ตุ่มนะครับ ปุ่มแล้วผมจะกดย่อวางปุ่มปุ๊บแล้วก็ ผมทุบฝั่งนี้ดีกว่า ปุ๊บ แล้วก็แปะป้ายไปนะครับ ก็เขียนว่า start ก็ได้นะครับ start ถูกปะวะ เออ ถ้าผมเขียนผิดก็ขอไปนะคำว่า start ผมก็ ไม่ได้ว่าถนัดภาษาอังกฤษด้วย โอเค เดี๋ยวเราเซตช้าก่อน โอเค ก็ถ้ามีเสียงแพะรบกวนอะไรรบกวนก็ขออภัยนะครับ ต่อไปก็ใส่คำสั่ง TP ไปตรงนี้ด้วยนะครับ ทับ TP เว้นวรรค @p เว้นวรรค r แล้วก็ใส่ ไปหนึ่งครับมีเสียงโอเคนะครับ แล้วก็ใส่พิกัดเข้าไปนะ ตรงนี้พอเราเขียนทับ TP เว้นวรรค @p เสร็จก็ใส่พิกัดนะครับ แล้วผมจะ วางบล็อกแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปจดพิกัดด้านในโรง PVP ของเรานะฮะ เรียกโรง PVP มันดูแหม่งๆไงไม่รู้ เดี๋ยวเราเข้ามาจดพิกัดตรงกลางอะไรกันนะครับ 7เว้นวรรค4เว้นวรรคลบ1 7เว้นวรรค4เว้นวรรคลบ1จำพิกัดไว้นะครับ 7เว้นวรรค4เว้นวรรคลบ1โอเค แล้วก็โยน แล้วก็รีบไป 7เว้นวรรค4ลบ1อยู่นี่นะครับ นี่ ตรงนี้ 7เว้นวรรค4เว้นวรรคลบ1แล้วก็ใส่ไปนะฮะ จริงไม่ต้องรีบผมก็ได้ผมกลัวลืม แล้วก็ใส่ไป 7เว้นวรรค4เว้นวรรคลบ1 7เว้นวรรค4ลบ1แล้วก็ลองกดตุ่มดูครับ ปึ๊บ ถ้ามา TP ก็แบบนี้ก็แสดงว่าโอเคนะ ออกไป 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 ไม่ใช่ละ มั่ว โอเค ต่อไปก็ให้คุณ พิมพ์ตามผมนะครับ ทับ XP นะครับ อันนี้ XP ไม่ใช่ XE XP อย่างนี้ แล้วก็เว้นวรรค55 แล้วก็เว้นวรรค @p นะครับ ทับ XP 55วรรค @p ต้องตั้งค่า command ด้วยนะ เป็น change แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว C เหมือนอันบนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ active ประมาณนี้นะตั้งค่า command โอเค ผมจะลองกดตุ่มดูนะครับ ให้ปรับไป survival ก่อนแล้วดูนะว่าเวลาเรากดตุ่มเนี่ยเวลมันเข้าตัวไหมนะครับ เดี๋ยวตัดไปทิ้งตอนผมปรับ survival โอเคนะ ผมปรับเป็น survival นะ ก็คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ เพราะมันใช้หลาย command อยู่นะ ก็กดปุ๊บ ถ้า XP เราเพิ่มเมื่อกี้จาก1เป็น5ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็น KT แป๊บนึง โอเคนะ แล้วเราก็ลอง เอาง่ายนะ ให้ลองกดดูว่าเวลาเรากดมาเนี่ย XP เราเพิ่มไหมนะ ถ้า XP เราเพิ่มก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ต่อไปเป็น command set block นะครับ ก็เดี๋ยว ค่อยเดี๋ยวไปจดพิกัดมาก่อนนะ ให้ไปตรงหน้า command block อันนี้นะครับ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะครับ แล้วก็จดพิกัดมานะครับ 0เว้นวรรค11เว้นวรรคลบ5 0เว้นวรรค11เว้นวรรคลบ5 0เว้นวรรค11เว้นวรรคลบ5นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเขียนไปก่อนนะครับ ตรงนี้ ครับ SET BLOCK อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้พิกัดเท่าไหร่วะจำไม่ได้ ไปดูก่อน แล้วก็กดย่อมาพิกัดตรงหน้าตรงนี้นะครับ 0วรรค11วรรคลบ5โอเค 0วรรค11วรรคลบ5โอเค แล้วก็ไป แล้วก็ใส่ไปนะครับ 0เว้นวรรค11เว้นวรรคลบ5นะครับ 0วรรค11เว้นวรรคลบ5ถูกไหม ต้องดูพิกัดให้ถูกนะ อย่าผิดนะครับ ต้องให้ผิด ต้องให้ถูก ไม่ใช่ต้องให้ผิด 0วรรค11วรรคลบ5โอเค 0วรรค11วรรคลบ5ถูกแล้วนะฮะ แล้วก็ เว้นวรรคนะครับ เขียน redstone เข้าไปนะครับ R E D S T O N E R E D S T O N E ถูกนะครับ แล้วก็ขีด B L O C K แบบนี้นะครับ เขียนถูกปะวะ น่าจะถูกนะครับ แล้วก็ตั้งค่า command เหมือนอันด้านหน้านะครับ chain ที่เป็นตัว C นำหน้า แล้วนี่ก็เป็น away active นะครับ แล้วก็กดตุ่ม TP รอบหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ลองขุดขึ้นไปดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาดูดิว่ามันมี ถ้ามันมีบล็อก redstone มาตั้งอยู่ตรงหน้า command block ตรงนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ เสร็จนะครับ แล้วก็ตรงนี้อันที่3นะครับ ให้เราไปคัดลอกอันเมื่อกี้มานะครับ ถ้าใครมีแป้นพิมพ์คัดลอกก็คัดลอกตรง command block อันที่3ตรงนี้มานะฮะ แล้วก็คัดลอก ผมจะมีแป้นพิมพ์คัดลอกแล้วก็คัดลอก ถ้าใครไม่มีก็จดใส่กระดาษหรือว่ายังไงแล้วก็พิมพ์ตามนะฮะ ให้เหมือนกันเป๊ะๆ มันพิมพ์เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แค่เปลี่ยนชื่อบล็อกนะครับ แล้วก็เอา command มาวางไว้ตรง ไม่ใช่ตรงนี้ ผมผิดมั่วอีกแล้ว ไว้ตรงนี้ นี่ command อันนี้ อันที่3โอเค แล้วก็วางเข้าไปนะครับ แล้วก็ลบ เหลือ AIR แบบนี้นะครับ เปลี่ยนจาก redstone เป็น AIR หรือว่าบล็อกอากาศนั่นเอง ไม่ต้องวางข้างหน้านะ ข้างหน้าเป็นที่วาง redstone แล้วก็อันนี้เป็น AIR เหมือนที่ผมบอก ครับ เป็นตั้งค่าเหมือนสีเขียวเมื่อกี้นะครับ เป็น away at t เป็นตัว C นำหน้า อันนี้ก็เป็น chain นะครับ เนี่ย chain โอเค ตามนี้ โอเคนะ ทีนี้ก็ น่าจะพอได้แล้วนะ เหลือคำว่า อ๋อ ต้อง4 command นะครับ ผมลืมไปอีกอันหนึ่ง เหมือนเดิม ถูกแล้ว4 command ผมก็ลืมอะไรจังเลยเนาะ เออ ดีว่ะ เอ๊ะ ถูกแล้ว อ๋อ ถูกแล้ว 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 3 command นะ ผมก็ลืมหนักเข้าไปอีกนะฮะ อ๋อ 3 command ผมนึกว่าผมลืมใส่ command Victory เมื่อกี้ใส่แล้ว อ๋อ โอเค ทีนี้นะครับ เราก็ ลองดูนะฮะ โดยการเอาสิ่งมีชีวิตมาตัวหนึ่ง มาลองฆ่าดูนะ เอาเป็น creeper แล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมเอาดาบมา ดาบเป็นดาบเพชรแล้วกันนะครับ แล้วก็กด ตุ่มเข้าไป ปึ๊บ ลองฆ่า creeper ดูนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ Victory ถ้ามีคำขึ้น Victory อย่างนี้ก็แปลเป็นอันใช้ได้นะ ลองหยิบม็อบมาสักตัวหนึ่งแล้วฆ่า Victory นะครับ อ้าว อ๋อ ผมเก็บเวล อ๋อ ต้องไปกดสตาร์ทข้างนอกก่อนนะ โอเค โอเค อันนี้วงจรยังไม่เสร็จนะ วงจรยังไม่เสร็จ ผมแค่ test ให้ดูเฉย ถ้าเกิดคุณกดตุ่มเข้ามาแล้วก็ ค่ามีคำ Victory ขึ้นนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูทีนะ กดตุ่ม start ก่อนนะครับ กดตุ่ม start ทำให้ดูทีนะครับ กดตุ่ม start แล้วก็ฆ่าสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่ drop เวล มันก็จะมีคำ Victory ขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค แต่ยังไม่ TP นะ เราต้องสร้างต่อก่อนนะครับ ยังไม่เสร็จ โอเคนะครับ เดี๋ยว เราต้อง เฮ้ย อุดดิ หลังจากนั้นครับ ก็ให้คุณ เอา <coughs> command เอาอันนี้มานะครับ redstone อะไรเนี่ย redstone repeater เหรอ ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็กดวางอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ วางไปหกอันแล้วก็นับหนึ่งสองสามคลิกสามครั้งนะครับหนึ่งสองสาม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 แบบนี้นะครับ ก็ วางไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ แล้วก็คลิกอย่างละสามครั้งนะครับทุก command แล้วก็ตรงนี้ วางเป็น command block ไปหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ จดพิกัดตรงนี้ 10 15เว้นวรรค11เว้นวรรคลบสามนะครับ15เว้นวรรค11เว้นวรรคสามนั่นเอง โอเคก็ ใส่ไปนะ <coughs> แล้วเราก็ใส่ พิมพ์ไปนะครับทับ S S E T B L O C K แบบนี้ครับ S E T B L O C K แล้วก็ใส่พิกัดเข้าไปนะครับ15เว้นวรรค11โอเค ใส่ไปนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ15เว้นวรรค11เว้นวรรคเท่าไหร่นะครับ15เว้นวรรค11เว้นวรรคลบเว้นวรรค3ไม่ต้องลบ โอเค3ประมาณนี้แล้วก็เขียน AIR แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ตั้งตรงนี้นะครับปุ๊บ command หนึ่งอัน แล้วก็ ใส่คำว่า ทับ TP เว้นวรรค @p อย่างนี้นะครับ แล้วก็ วิ่งไปไกลๆหน่อยนะ อย่าใกล้จัดนะ ห้ามใกล้จัดที่ TP ไปหรือที่ spawn ของเราต้องอยู่ห่างจากโรง PVP แบบ ไกลหน่อยนะฮะสักประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็วางหนึ่งสองสามอันนี้ก็สร้างจุด spawn นะครับ จุด spawn ของเรา จุดที่เราจะเวลาชนะแล้ว TP มานะครับ เอาตรงไหนก็ ต <coughs> รงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเป็นบล็อกอะไรมาตกแต่งนะครับ เอาเป็นบล็อกนี้แล้วกันนะ แทนบล็อกนี้แล้วก็วางไปแบบนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ อันนี้นะแล้วก็ล้อมรอบเลยนะ เป็นแบบเป็นจุด spawn นะทำเป็นจุด spawn ง่ายๆนะปุ๊บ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 แล้วก็วางนี้ปุ๊บแล้วก็วางนี้ปุ๊บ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 หลังจากนั้นก็เดี๋ยวผมจะจดพิกัดตรงจุด spawn ตรงนี้ไปนะครับไปตรงแล้วไปใส่ใน command ตรงนู้น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ13เว้นวรรค5วรรค76 13เว้นวรรค5วรรค76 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 13เว้นวรรค5เว้นวรรค76 13เว้นวรรค5เว้นวรรค76ก็ใส่ไปนะครับ13เว้นวรรค5เว้นวรรค76นะครับโอเค แล้วก็ผมก็ลืมแล้วเรื่องอีกนะ ต้องมี command ตรงนี้เพิ่มด้วยนะ เป็น command ที่4ผมก็แบบบางทีมันก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับ นานๆทีทำทีก็อาจจะมีลืมกันบ้างนะครับสรุป command นะวางเป็น4อันเหมือนเดิมนะ แล้วก็ ใส่command ใส่คำเขียนเข้าไปนะครับว่า ทับ S E T B L O C K โอเคนี่ S E T B L O C K อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เอาง่ายๆนะครับ คัดลอกคำสั่งนี้มานะฮะ ง่ายกว่านะฮะ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อจาก AIR เป็น Redstone นะครับ นี่ตรงนี้ แล้วเปลี่ยนจาก AIR นะ ลบ AIR ออก แล้วเปลี่ยนเป็น ST ไม่ใช่ R R E D S T O N E R E R ลิ้นพันกันนะครับ R E D S T O N E ถูกแล้ว แล้วก็ขีด B L O C K นะครับ ประมาณนี้ ถูกเนาะ น่าจะถูกนะครับ ก็อย่าลืมปรับ command เป็น change แล้วก็นี้ แล้วก็ always active นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเซตเป็นเช้าก่อนนะ โอเค ตรงนี้ผมลืมปิดนะ เดี๋ยวน่าเกลียดปิดไปด้วย ปึ๊บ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  ทีนี้คุณก็นัดกับเพื่อนคุณหรือใครก็ได้นะว่าเอ้ย มาเล่นกันหน่อยไป PVP กันหน่อยนะครับ แล้วก็มาตรงตุ่ม start กด start ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเลียนแบบคิดว่า creeper ตัวนี้เป็นเพื่อนผมนะ ผมก็เข้าไป เซิงมันเซิง นี่ Victory นะครับ แล้วรอแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ TP มาที่จุด spawn แล้ว เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย โอเค อย่าเลย โอเคครับก็กลับไปตรงนี้เราจะมาทวน command กันนะครับ command ตรงนี้ก็ จะเป็น command TP นะครับ command แรกผมเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวจะมาทวน command ก่อนนะ เพื่อแบบความเรียบร้อยนะครับ command แรกจะเป็น command TP นะครับ กดเข้า TP เข้าไปในสู่ โรง ที่สถานที่ PVP นะครับ แล้วก็อันนี้ จะเป็นเสก EXP ให้กับผู้เล่นที่เข้ามา PVP นะครับ แล้วก็อันนี้ใส่เป็น set block redstone นะครับ ซึ่งจะ set block redstone ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็โอเค แล้วก็ปิดปุ๊บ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 ประมาณนี้นะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะพอดีผู้ใหญ่คุยกันอยู่ข้างๆนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ อันนี้ command แรกจะเป็น command kill level นะที่ตกมาจากตัวคนนะครับ อันนี้จะเป็น command มีคำขึ้นว่า Victory นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น command ที่ set AIR ตรงนี้มั้งปะวะ ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ set AIR ตรงไหน นะครับ เออ นั่นแหละ นะครับ ก็ set AIR แล้วก็อันนี้เป็น set นี่เป็น วางบล็อก redstone นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ redstone ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นพิกัดตรงนี้นะ ตรงด้านหน้ามัน เนี่ยครับ อันนี้ก็ AR ตรงบล็อก redstone ด้านหน้ามันนะครับ ก็ความดีของวงจรแบบนี้คืออะไรนะครับ ความดีก็คือ ผมอธิบายก่อนนะครับ พอเรา ฆ่าปุ๊บนะครับ มันจะมี redstone set มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย ตรง command เนี่ยนะ เนี่ยตรง command ตรงนี้ นี่นะครับ ตรง command ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไฟฟ้าก็จะค่อยๆเดินผ่านนะ ไปหา command นู้นนะครับ ซึ่ง command เนี้ยเนี่ยเป็น command TP นะครับ มันก็จะ TP เราไปที่จุด spawn นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แบบ โคตรดีเลยนะครับ อันผมกดได้ดูทีนะ start แล้วฆ่า creeper นี่แน่ นี่แน่ เลเวลหายไปนะฮะ แล้วก็แป๊บหนึ่งก็ TP นะครับ แล้วถ้าสมมุติคุณยังไม่กดตุ่ม start นะครับ ยังไม่กดตุ่ม start นะ แล้วคุณฆ่าม็อบหรือฆ่าเพื่อนหรือฆ่าใครที่อยู่นอกโรง PVP แล้วยังไม่ได้กด start ไม่มีผลนะ ไร้ผล ใช่ปะ ไร้ผลนะครับ ก็คือโคตรดีนะครับ วงจรนี้ดีมากนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองกับผู้เล่นจริงๆกันนะบ้างนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองวงจรกันให้ดูเลยนะครับ อันนี้ผมปรับเป็น survival ก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมทำการ save spawn ตรงนี้ก่อนนะ ผมลืมนะครับ ตรงนี้ ให้มาตรงจุด spawn ของคุณนะครับ ผมก่อนจะสู้นะ มาก่อนนะครับ แล้วก็ set world spawn นะครับ นี่ กดตรงคำสั่งช่องตรงช่องแชทนะฮะ ก่อนจะสู้กันนะ ผมขอเตือนก่อนอย่างหนึ่ง ลืมบอกไปนะตอนนั้นแล้วก็กด ตรงนี้ นี่นะครับอันบนนะนี่ตรงนี้นะนี่นะเนี่ยที่ผมกดค้างเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับ set world spawn หรือจะพิมพ์เองก็ได้พิมพ์แบบนี้แล้วกด ใช้คำสั่งไปนะครับทีนี้คุณก็จะ set world spawn อยู่ตรงจุด spawn ของคุณแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเรา ไปเริ่มไปลองทดสอบวงจร PVP ของเรานะครับอย่าลืมไป set world spawn ที่จุดเกิดด้วยนะครับแล้วก็ command ก็ตามนี้นะครับทำให้ถูกไปเป๊ะทุกอย่างนะครับก็ผมปรับตัวแล้วลองกันเลยนะฮะโอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผม ไปก่อนเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้คนตามมา โอเคนะครับตอนนี้ก็มีคนตามมาแล้วนะครับ ก็ ฆ่ามาเลยนะฮะนี่ Victory นะครับขึ้นอย่างนี้เลยนะแล้วก็กลับมาที่จุด spawn ข้างๆกันนะครับ ก็ เมื่อกี้ตอนเมื่อกี้ผมลืมสอนไปนะครับถ้าสมมุติคุณออกมาแล้วออกมาจากการสู้แล้วแล้วคุณมาตีเขาตายอีก ไม่มีผลแล้วนะไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น นะ ต้องกดสตาร์ทก่อนนะต้องกดสตาร์ทก่อนนะถึงจะมีผลนะ ไม่งั้นก็ไม่มีผล นะครับ ก็ สคริปต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ นี่ ปั๊มคิว นี่ มันมือว่ะโอเคก็ ผมก็ทำการ set world spawn ไว้ตรงนี้นะ set world spawn คือนี่นะ นี่นะครับก็ตรงนี้ เซตไว้ตรงนี้นะเวลาตายก็เลยมาเกิดตรงนี้นะครับก็ set world spawn ต้องเซตให้ห่างๆจากจุด จากโรงต่อสู้นิดนึงนะผมก็เลยเซตไว้ตรงนี้เลยนะตรงจุด spawn ไปเลยนะฮะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับโอเค ก่อนจบคลิปไปลองกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อความดีนะโอเคนะเรามาจะมาลองกันดูอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคไปแล้วเขาก็ไปตามเราไปตามนะฮะแล้วก็ cast อยู่ปะเนี่ยโอเค cast อยู่ แล้วก็ ฆ่ามันนะฮะ Victory นะครับ แล้วกลับที่จุดเกิดด้วยเป็นเครื่องมือวงจร Victory ที่เยี่ยมสุดไปเลยไม่พอนะเวลาออกมา เวลาฆ่าถ้ายังไม่อยู่ในโรงต่อสู้ ก็ไม่ได้ผลอะไรด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ดีสุดไปเลยนะครับโอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับก็มีคนขอมาก็จัดให้ตาม แบบสุดๆแล้วนะครับก็โอเคก็ทำตามมาให้ถูกนะพยายามอย่าเขียนผิดแล้วก็อย่าลืม set world spawn เป็นอย่างสุดท้ายนะครับก่อนจะลองเล่นโอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย